แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตเยียวยาน้ำท่วมที่มีการโอนในวันนี้มาอัปเดตกันนะคะว่ามีกี่จังหวัดที่โอนในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โอนเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ปภ.รายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยข้อมูลล่าสุดธนาคารออมสินได้โอนจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว สิบเอ็ด ครั้งรวมเมื่อวานนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะโดยล่าสุดโอนจ่ายในวันนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วนะคะ ปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ สิบห้า จังหวัด ได้แก่สตูล ร้อยเอ็ด สุโขทัย มหาสารคาม ราชบุรี สิงห์บุรี อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ตรัง บุรีรัมย์ ลำพูน เพชรบูรณ์ น่าน ระนอง และลพบุรี โดยให้ธนาคารออมสินจ่ายเงินจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบหก ครัวเรือนเป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ โดยโอนจ่ายในวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทั้งนี้นะคะ ปภ.อยู่ระหว่างส่งตรวจสอบความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชนในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด จำนวน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครัวเรือน เป็นเงิน สองร้อยยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ให้กับอีก สิบสาม จังหวัดนะคะ ก็จะมีเลย สระแก้ว อ่างทอง เชียงรายสมุทรสาคร ชลบุรี นนทบุรี ลพบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา ชัยภูมิ และปราจีนบุรี สิบสาม จังหวัดต่อไปนี้ รออัปเดตวันโอนเงินอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ